อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของเบนซ์พรชิตาและมิกบรมวุฒิพร้อมลูกๆทั้งสามคนน้องปริม น้องปรางและน้องเปรมล่าสุดคุณพ่อคุณแม่เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์เรื่องลูกโดยคุณแม่เผยว่าเบนซ์มีอะไรจะคุยกับลูกเขาบอกหนูชอบผู้ชายคนนี้ แม่เขาเล่นกีฬาเก่งเป็นคนดีเขาช่วยหนูเราบอกก็ดีลูกอาจารย์เป็นหนึ่งเล่าต่อว่าเคยไปบ้านทั้งคู่น้องปริมมาสวัสดี และเล่าเรื่องให้ฟังเราก็อหนูอย่าบอกนะหนูมีแฟนต้องเรียนก่อนนะลูกหนูต้องเชื่ออาจารย์นะมิกเล่าว่าไม่กี่วันก่อนฝันไปในโกดังเหมือนงานโรงเรียนเดินไปเห็นปริมยืนอยู่ข้างหน้ามีผู้ชายโอบกอดพอปริมเห็นเงาสะท้อนเราเขารีบสะบัดออกแล้วกอดคอ เพื่อนกันพ่อเราทำเหมือนไม่เห็นโอเคโอเคเราเดินไปเห็นภาพเดิมอีกหลังจากนั้นวิ่งไล่ตามก็สะดุ้งตื่นนอนไม่หลับทั้งคืนเลยพอเล่าฝันให้ปริมฟังปริมบอก no no เลยบอกปริมถ้าวันหนึ่งมีแฟนพ่อขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมขอให้พ่อได้ช่วยเลือกได้ไหมเช่นชวนเขามากินข้าวแล้วมาดูกันนิสัยเขาโอเคไหมปริมบอกได้เลยพ่อโล่งอก และบอกปรางพ่อขอช่วยเลือกแฟนให้ได้ไหมปรางบอกได้